สบายดี สบายดี ทุกคู่ทุกคนที่เขามารับชมนะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Phosi วิถีชีวิตเนาะ เมื่อนี้แนวมาเบิ่งพ่อสิเป็นพ่อหรือสิเป็นแม่ของโพเนาะก้อยกะปอมทุกคน ถาเบิ่งกันเลยเนาะทุกคนก้อยกะปอมใส่กับใส่บักม่วงหน่อยทุกคนเลย
ดอก บาน้อย
เก็บผักมาแล้วทุกคน หนึ่งกินกับก้อยกะปอมทุกคนเลยตอนแดง ผักเก็บมาจากสวนพูสดๆใหม่ๆจากสวน
เปิด
กำลังทุกคน
ตู้
มาเบิ่ง ตู้ในหกเขือมาเนื้อใจอยู่นะ นี่ทุกคนกระปอม มาได้กระปอม
พักมันเปื่อยมันหมดไปจะกินนะ
เปื่อยได้บ่
จักแล้วเลย
หอมผักคาเลยหวดหนึ่งผักคาหอมหอมทุกคน
มันสอดฮะ
หายดอก
เปิดในลูก
เออเออ เบิ่งแมวพวกไอ้ทุกคนกระปอม อ่ะย่อแม่ย่อย่อให้เบิ่ง ซื้อมาน้ำเข้าทุกคนเลย สามโต้สามโต้เท่าไรแม่
ตามตัวฟัน
สามโต้พันเด้อทุกคน อืม ตอนนี้กำลังล่นเนาะล่นกระปอม อันนี้กระปอมกาหน่อย ล่นไผ่ละกะ
เอาเกล็ดมันออกนะ
เกล็ดออก กระบอกออกมันยาวไหมบ่ อันนี้กระปอมกาใหญ่ กระโปะ นี่ทุกคน แม่กระป้อมย่ามนี่มันก็มีไข่อยู่บ่
นี่นะป้อมแม่
บ่ กระป้อมแม่มันสิโตใหญ่กว่านะมันสิโตน้อยกว่าไหม
น้อย
ตัวน้อย อ๋อ
น้อยสั้นๆ
แม่ครัวหัว หัวหัวโบ ติดเก็บโบย เด็กหน่อยดอกมันไปของมันก็มาขายให้ สามโตพันหนึ่ง พอกินอยู่ ทำไมเนาะ กระเป๋าเลยหอนพอ
เป่าให้เกล็ดมันออก
บ่ คิดว่าจะเป่าย้อนหอน คันเฮ็ดบ่เอาเกล็ดออกมันก็ยาวแม่บ่ อืม
นี่เลยแห้งแสบคือแล่นนี่
เออ
เอ็นแต่แต่น่ารักมาหลง ต้มสัว
ว่า Phosi เราความสวยให้ทุกคนฟัง ตอนยังหน่อยข่อยข่อยให้อยากกินข้าวกับป้อมไหมจะเห็นยังข่อยกินตอนน่ะแม่
หัว
กลัวกับป้อมเธออีเด้อเด้อ กลัวเดี๋ยวพ่อก็ให้ จะเอาคานไป จะมาให้ข่อยกิน
เจ้าหลักกินคามันเบิด
<laughs>
ว่ามันมีคากระป้อมแห้งไห
ตอนนั้นพ่อเกิดว่าข้ากับป้อมมันสิค่าใหญ่ก็คือค่าไก่มีสีนะทุกคน ให้ เขียดแม่ ว่าแม่อันหลักกินข้ากับป้อมป่า ขวาเนาะ
นี่คากระป้อมกันเลยนี่ใหญ่บ่ นี่
<laughs> แล้วก็ มันกระซับอยู่เนาะ ตัดตัดเนี่ยมันตัดดักกลับมาขวามันได้สิมีค่ามัน ความสัวของโพดนะคะทุกคน ขนาดคิดมาโพยังห่วยสาแตนโพคมแม่น <laughs> ไอ้ท่าเราต่อยบักนิ้ว
บ่บ่บ่
มาตัดทีมเห็ดยังพอ
มันจะเป็นหยังหัวมัน
ไม่ได้ใส่เล่น
อ้าวบ่ได้ใส่
อันนั้นบี้เอา หลังเฮกมันอันนั้นเฮงน่ะ
หลังจากที่ ไปล่นไผ่มันมาแล้วเอาเกล็ดออกแล้วก็ล้างล้างแล้วคือ คัน อันนี้ข้างมันเฮิงแล้วเนาะแม่เนาะ
โอ้ยตังเฮงแต่เฮงน่ะ
ขาบข้างเฮิงเป็นยังไง
ก็มีขี้
มันมีขี้กระใส่ขี้มันออกก่อนอันนี้ขี้มันออกก็ได้ทุกคน นี่ตาปีงโอ้โหโยนมา <laughs> จิจักเลย โซเก็ตแล้วก็ ปิ้ง สมาลายขันต้นแต่ว่าแม่สิกินกล้วยกระป๋อมนี่
นั่นแหละก็มาพัก
ผักแล้วเด้
ก้อยละ ก้อยแล้วแล้วก็วีทิ้ง
อ้าวเอาคักแต่ว่า ทุกคนทุกคนเบิ่งแม่โพ่หนังเป็นตาหักขนาดคุมุขะเมา เอาแม่จะลงจากเราอะไรจะได้แม่ขอบ่ได้ไปเอาเจ้า
ต้นลง
ต้นลงนี่นะ เพิ่นไปตักเขาเอาไปขายขายลงหน้า กระป้อมกาใหญ่
กระซอ แซ่บหอม
โฆษณาแล้วบักม่วงกระโซเอาจากหมากแม่
อืมพอแล้วฮะ
เอาสี่หมากเนาะ
ย่ำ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 แล้วก็ตำ
แม่ไปเก็บมื้อเช้านี่มันหล่น ม่วงกระโซหน่อย ปิ้ง เนี่ยทุกคนซอยเลยบักม่วง กระโซหน่อย ไปเก็บผักมาล่ะผักหอมมีผักหอมห่อผักหอมจีนแต่กะผักบัว ผัว ทางนะ
เบิดเด้อไว้เนียงเขาเนี่ยเด้อ ไว้เนียงเขาแน่
<laughs>
แล้วว่าว่านี่แพ้ยังอยากบ้างฮะ
ต่อยบังงิ้วซุกเนียงเข่า แล่นมาสะโพดสะโพดคอยอยากบังงิ้ว ถามต้องก็สิกินได้บ่แพ้บังงิ้วมันสุกไหน กินได้ กินได้ก็ต่อยรอด เออคุ้มต่อย อ่ะละสิซอยพักก่อนทุกคน
ล้างนี่ละมัน
กำลังดีแล้วเนาะ ปิ้งสุกเรียบร้อยนะนั่งก่อน คนไป
กินอยู่มะม่องนี่
ยังสิบ่กินม่านนะ
กินอยู่มะหน่อยเอ้า
แบ่งทุกคนเลยมียังหันคันสิกินยังหันต้องแบ่งครึ่ง
อีอันบ้าขี้เกียจ
หารสาม บ่าขี้เกียจ นางแคทบ่าขี้เกียจเท่าน้อยบ่าไก่เห็นไก่โดดใส่ ส่วนนางสาวโคบ่ายังไง
บ้านอน
บ่านอนอยู่น้ำข้นเป็นบ่ามามีแต่โตบ่าบ่านางการกะบ่ากัดเกิบ เกิบงามๆดีๆนี่บัวเรือทุกคนเอ้ยสิป้าตีนย่างกันแหละ ขนาดบ่มีเก็ตก็ยังเป่านะมันเคยเป่า
มันหอนได้ตัวนี้
บ่ เบิ่งตีทุกคนหอนดูบ่หอนเบิ่งหน้าแม่ของเบิ่งหน้านะ หน้าของแม่พ่อเนี่ยอ่ะแม่ยิ้มดีๆน่ะงามเด้อบ่ต้องใส่สีหน้าพ่อให้มันเปลือง
คนงานแต่ใด
คนงามแต่ไรสาวสาหาบาดดื้อ สาว่ายังทุกคนให้เดา สาบ่แม่พ่อกินดูเบิ่งแต่พุงท้องหักกะบุ้งพุงหักกะตา <laughs> พอตอนเดียวนี้แม่ของพ่อบ่ได้กินดูเลยทุกคนเป็นพ่อกับพ่อเองที่กินดู เห็นว่าเราอวดๆอย่างสิเราบ่ได้กินดูเลยทุกคน
พอจ่อยมากินหัวกับป้อมมือ เอา
เอาหัวออกใส่เอา ขี้เอาพุงมันออกเรียบร้อยทุกคน แต่ก็คอยมาซับไว้บ่
ป่นแล้วแล้วตั้มสะโพกโล
ตั้มบ่บ่ซับบ่ใส่บ่สิซับ
บ่ทับหรอก
ขี้ขลาดนั่นเนาะ เลือกหน้าดีๆ เดี๋ยวทุกคนจะว่าคนคนดูไปยังจะบ่เฮ็ดสิบอกกับโพเฮ็ดบ่เป็นทุกคน เห็นว่าโพมาแต่ไทยเฮ็ดร้านอาหารมาโพก็ยังเฮ็ดบ่ได้เป็นเลยโพเฮ็ดหยังก็บ่ได้ถืกปากแม่เลยทุกคน ผัดกะเพราให้กินหือผัดขี้เมาให้กินบ่
น้อยน้อยน้อย
ต้มยำให้กินบ่แซ่บ
น้อย
เลือเป็นหยอดซีมือของโพเอง นี่โพก็คือ ทำงานทำงานในร้านอาหารมาเจ็ดปี เฮ็ดแม่ครัวอย่างดี ทุกคนเลยร้านอาหารไทยอย่างดี
มันอร่อย
<laughs> อร่อย คือจังโพยว่าโอ้ยไปกินในพุ่นก็จะบอกโอ้ยแซ่บเบ้อทุกอย่างโอ้ยกินจนอ้วนจนผวนจนพี่มาไปตั้งแต่น้อยจนเป็นสาวแล้วทุกคน อันนี้คือโบแมนอันนั้น เบิ่งเห็ดกระปอบเดียวคือมาเราชีวิตอะ
ไปไปปลาโขกมา
ซับแล้วนะ เออ
แซ่บยังวะเห็ดอันปลาโขกมามันจังแซ่บ
โอ้อยากให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังว่าสั้น ตาม เดี๋ยวโพเอาเครื่องปรุงให้เพิ่นก่อน
แล้วก็ใส่ผักบัวหัวหอม
นี่ทุกคนโพก็คิดว่าโพพักพิษ
ใส่ใบตองโคก
แม่โพสิมุกกะปอมให้กินเถื่อหนาทุกคนทาเบิ่งเด้อทุกคนเดี๋ยวโพสิถ่ายให้เบิ่งด้วยละเอียด โพยังบ่เคยกินมาก่อนมุกกะปอมนี่ แม่จะเคยกินหรอบ่
เดี๋ยวพ่อจะเห็ดให้กิน
บ่
นะ
อ้าวแปลกประหลาดซะเหลือเกิน เด็กเครื่องปรุงมีปลาแดกมีพริกขั่ว มีแป้งนัวมีเกลือ ว่าตัวนี้ค่ะบ่แม่
อืมแซ่บจ่อย
แซ่บสวย ใส่บักม่วงลงไปละ บักม่วงลงไปตำน้ำกันบ่ ให้มันเขาเนื้อเขานั่ง
โอ้ยจะมาขมองกินหัวกับพ่อเกี้ย
ตำไปพอดทุกคนจนกว่าสิแดกพอด
ว่าเบิ้ง
มากับเฮาเลยอยู่
เอ้า
บ่ได้ใจก็เฮาเลยนะทุกคนบ่ได้ใจแถวทีมของกินกินบ่ทันใจนะเฮา ทุกคนเบิ่งพ่อแม่ว่าโอ้พ่อแม่ว่า พ่อแม่ของพ่อว่าหมาเถาะละพี่ เลี้ยงดีเกินไป มาก็แยกซักสัดส่วนเนี่ยทุกคนมาก็คือเท่าหน่อยเป็น เป็นมาของพ่อพ่อ ส่วนนางซาโคนางโตดำก็คือเป็นมาของพ่อส่วนนางแคทเธอรีนาฮาซุเบตนี่เป็นแมวของแม่ <laughs> แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเนี่ยทุกคน คนที่เกือบปัดทุกโตคือโพเอง อ้าวใส่ปรุง แม่ของโพสิมือนักอย่างหนึ่งนักขนาด นี่ใส่ตัวนี้ นักขนาดนัวเอ้ยเพชรได้พอเราไม่ได้กินเพชรได้คุณ น่ะ อาทิตย์แมวมา
นี่น่ะนี่บ่ได้กระแดก
ตักแล้ว เอา กระซ่อนให้เดี๋ยว ใส่ไป เบิ่งเด้อทุกคนอย่าตกใจเลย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  ยังบ่หยุด
นี่หัวแม่ละนี่แม่กินเป็นนัวลาย
<laughs> อันนี้นะทุกคนโพ่ถ่ายเลยเราก็เลยแบบเกรงใจอ่ะ คันสมมติว่าอยู่กันสองคนนี่บ่ได้ถ่ายหยังนี่โอ้ย บ่วงหนึ่งนะบ่วงเต็มเต็มพูนพูนนะ กินนี่นัว สีมือไปจังหวะ ไปเป็นนัว โอ้ยใหม่แล้วกระโปรงหน่อยค่อยใจนี่ บ่น้อยแล้วกระโปรงใหญ่ ใส่ผักลงไป ห้องห้อง ใบ ตาม เบิ่ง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 หน้าสองคนมันเบิ่งสองโตมัน ตั้งบ่ถือกันโดด
ห่วยไปบัดถือแมวกับหมา
นี่ ตัวนี้มาก่อนเจ้าอันไหนจะบอกว่ามักน้อยมันมาที่ดังเดี๋ยวมันก็ถือกันกับอีแคทเอง เบิ่งติ ขนาดใส่โซ่ไว้ได้กินไก่นี่ นั่งนี้บ่าบ่าขี้เกียจตัวนี้บ่าไก่นางซาโคบ่านอนมักนอนนะผู้เจ้าของ บ่ให้นอนก็คือห้องโอ้ สิเป็นลมใต้น้ำมา ตาม
เอาออกแล้วบ่กระป๋อม
ย่างมันทันสุก ให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศ ตอนหัวค่ำ ส่วนก็คือซักผ้าดีพอ ผ้าซักเครื่อง เบิ่งทุกคนเด้มึงหนึ่ง เจ้าของเขาต่อยบังโหยใบเขาอยู่ใบเขาแดง <laughs> เด้เก็บบังโหยอยู่ เก็บบังโหยหล่น เด้ทุกคน ก็บังโหยเขา เออ เออข้าวหนึ่งไม่ไหม้เห็นแล้วนะ บ่ายแซ่บๆโลด ไอ้จะบ่ายก่อนไอ้จ้อย เดี๋ยวมื้ออื่นนี่แหละ
น้องสิบาย
น้องสิบ่าย เรือซองกกผืนท่านละต่อยหยัดมอน เออเฮาอีกละ ท่านละเดียวอีกบ่แม่จ้า เอาซิมซิม จะได้
บ่นัว
น่ะเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ นี่คือเก่งใจได้ใส่ตอนแดงเอาเด้อเด้อน่ะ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 ยังบ่พอสะใจบ่ได้ยังบ่ค่อยอันนั้นเลย ท่านละถึกใจเลยต้องใส่อีก
วัดว่าเอาบ่วงมา
น่ะได้ถ้วย ตำตุ๊กตุ๊กตุ๊ก เดี๋ยวทุกคน ตำจนหมุน มันบ่แม่นก้อยแหละ มันเป็นป่น
บน
เอาขันก้อยต้องผักเนาะแม่เนาะ อันนี้เอาป่นเด้อทุกคน จากก้อยเป็นป่นคงบ่เป็นหยังดอก
แม่ว่าอยู่บ้านนอกกินป่นกะปอมกับเบี้ยว อยู่ในเมืองเป็นแห้งต้มซั่ว
เดี๋ยวเรียบร้อยทุกคนเลย ป่นกะปอมก้อยกะปอมของหมัก ของหมักของอีแม่กับอีพ่อ นี่ทุกคน ก้อยกะปอมหรือป่นกะปอมกับหนึ่งดอกผัก ฝีมือ จากแม่ใหญ่ใช่
ที่มีของแม่ใหญ่
จากแม่ใหญ่อ้วน
งายังอัด
ทุกคน พวกก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ทุกคน ถ้ามักอย่าลืมกด
กดไลค์
กดเนี่ย
กด subscribe
กดจักรแล้วก็กดกระดิ่งนำเลยทุกคน
กดกระลิ่งปิ้ง
<laughs> สบายดี บ๊ายบาย